ตอนนี้เราก็อยู่กับ
อ่
สาธุ
นมัสการค่
พระอาจารย์นะครับ
า
เจริญพรเจริญพร
ะ
พระอาจารย์สุ
ครับ
สวัสดี
ชาติ
ครับ
อืม
นะครับผมก็พระอาจารย์ก็จะพาเรานะครับมารู้จักวัดสุทัศน์
ค่ะ
อืม
ให้ลึกซึ้งกว่าที่เป็นอยู่เมื่อสักครู่ที่คุยกัน
อืม
ค่ะ
ได้ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปวิหารเนี่ยพระอาจารย์บอกว่าตรงนี้สำคัญมากเลย
อืม สำคัญสำคัญ
ครับสำคัญยังไงครับพระอาจารย์
เพราะว่า ก่อนจะเข้าบ้านใครต้องเคาะประตูบ้านก่อน
ครับ
เออตรงนี้คือประตูบ้าน
ครับ
ครับ
เคาะตรง
ใช่ไหม
เคาะนะฮะ
นี้ใช่ไหมคะ
อันนั้นพื้น
หลิวหลิว
อ๋อ
อันนั้นพื้น
เออนี่
ก็
นี่
พระอาจารย์นะ
เป็นเป็นสำนวนเป็น
ข้างหลัง
ไม่ใช่
สำนวน
ข้างหลัง
อ๋อสำนวน
ครับครับ
ข้างหลังนี่
ครับ
นี่
อันนี้
นู่นชื่อวัดอยู่ที่โน่นเห็นไหม
ไหนฮะ
วัดนี้ชื่อว่าวัดสุทัศน์วัดสุทัศน์เป็นชื่อของพระอินทร์
ครับ
โอ
โน่นหน้าบันเนี่ยเป็นรูปพระอินทร์
อ๋อ
้
พระอินทร์นี่เป็นตาสัญลักษณ์ของจังหวัดอะไร
องค์สีเขียวใช่ไหมฮะ
กรุงเทพมหานคร
อ่าถูกต้อง
อ่
เอ
นี่
นี่
า
อ
นะผมมีความรู้
นี่นี่คือจุดศูนย์กลาง
โชคดีนะมีความรู้อยู่บ้างไม่งั้นแล้วตาย
อ่า นอกจากจะมาวัดสุทัศน์แล้วตอนนี้ถือว่าได้ขึ้นสวรรค์แล้ว
ครับ
โอ้โห
เพราะอะไรครับอาจารย์
อ่าเพราะตรงนี้คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อืม
ว้าว
พระอินทร์เนี่ยประทับอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
โอ้โห
อ่าเพราะฉะนั้น เบื้องหลังของเรานี่คือที่ประทับของพระอินทร์
อ๋อ
ครับ
ครับ
นะ
ค่ะ
ในประเทศไทยของเราเนี่ยมีน้อยมากที่นี่เป็นที่แรก
ครับ
อืม
ที่มีการจำหลักรูปพระอินทร์อยู่บนหน้าบันแต่ชั้นรถถ้าเราสังเกตจะเห็นพระนารายณ์ซึ่ง
อืม
ครับ
ทั่วไปหมายถึงพระมหากษัตริย์แต่ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองของพระอินทร์พระอินทร์โปรดให้ท้าววิษณุกรรมสร้างกรุงเทพมหานคร
อืม อืม
ครับ
นั้นพระอินทร์เนี่ยอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์สูงกว่า
ครับ
สูงกว่าพระเจ้าแผ่นดินเพราะนั้น
ครับ
ค่ะ
ที่นี่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงอำนาจของพระอินทร์หรือว่า สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
โอ้โหถ้าสังเกตได้
ค่ะโอ้
อ่า
ดีนะพี่แท่งเมื่อกี้เราก็ไม่ได้สังเกตนะ
ครับ
อืม
พอมองเข้าไปเห็น
อืม
พระอินทร์นะครับแล้วก็พระนารายณ์ทรงสุบรรณใช่ไหมฮะ
อ่า พระนารายณ์อยู่ชั้นที่สอง
ครับสวยงามมากยังไง
อย่าลืมว่า
ครับ
พระอินทร์ที่เราเรียกนี่เป็นภาษาไทย
ครับ
ครับ
แต่ชื่อของท่านคือท้าวสุทัศน์
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
อ่าวัดนี้เป็นสุทัศน์สุทัศน์เทพ
อเลยเป็นที่มา ของวัด
อ๋อ
อ่าสุทัศน์เทพอาราม
สุทัศน์
เข้าใจละ
ของสุทัศน์เทพ
โอ้
คือพระอินทร์
อื ม
อ๋
อื
เดี๋ยวเราขึ้นไป
อ
ม
ดูดีกว่า
ครับไปดีกว่าฮะเดี๋ยวหลวงพี่ร้อน
ได้ค่ะ อยากทราบ
คุณก็ร้อนเหมือนกัน
<laughs>
ไปไปเดี๋ยวเชิญเชิญไป
ไปครับขอบคุณครับ นิมนต์ครับหลวงพี่
ก่อนเข้าตัวพระวิหารนะฮะท่านผู้ชมครับก็จะมีโมเดลตรงนี้
ครับ
อืม
โมเดลตรงนี้ตั้งไว้นานหรือยังครับ
ค่ะ
นานแล้ว
นานแล้วนะฮะเราจะเห็นนะครับ
อืม
วักทั้งหมด
นะฮะจำลองทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ครับ
ของวัดสุทัศน์พื้นที่ใหญ่มากนะครับ
ใหญ่มาก
ครับ
นะฮะตัววัด
อืม
ฝั่ง
เองเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นพระวิหารตรงนี้
ฝั่งนี้ที่เราอยู่กัน
อืม ที่เราอยู่ที่
ๆที่เราอยู่
คือบริเวณ
เราอยู่
และนี่คือโบสถ์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ใช่
ว้าว
ครับ
ตอนนี้เราอยู่เบื้องหน้าพระศรีศากยมุนี
ใน อ่าพระศรีศากยมุนี
ชื่อของท่าน
เป็นพระพุทธรูปอายุหกร้อยห้าสิบปีเป็นอย่างน้อย
ค่ะโอ้โห
ครับ
สร้างในสมัยสุโขทัย
อ๋อนี่ศิลปะสุโขทัย
พระยาลิไทยหรือว่าพระเจ้าลิไทยเป็นผู้สร้าง
งดงามมาก
ไปดูกันใกล้ๆ
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวให้หลวงพี่เล่าให้ฟัง
ไป น้องหลิวเชิญ
แล้ว
เรื่องราวฮะ
ค่ะ
พระประธานของเรา
ที่เราเห็นอยู่นี่คือหลวงพ่อพระศรีศากยมุนี
ครับผม
เป็นพระพุทธรูปสำริดที่ถูกบันทึกไว้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหลังปีตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ย้อนไป
นี่หกร้อยกว่าปีเจ็ดร้อยปีแล้ว
ทีนี้ เป็นพระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง
ค่ะ
อัญเชิญเขาเรียกชะลอลงแม่น้ำ
ครับ
ชะลอ
ผูกแพ
ครับ
ใช่เพราะเพราะต้องชะลอยกไม่ได้ดึงก็ไม่ได้ก็ไม่มาต้องชะลอต้องใช้วิธีใช้ไม้ซุง
ค่ะ
เลื่อนไป
ให้
วางแล้วก็เลื่อน
เรื่อย
แม่น้ำ
อ๋อ
อ่าเสร็จแล้วก็เอามาลงแพ
วิธีนี้เรียกว่าชะลอ
อ่าชะลอลงแพพอลงแพก็ลอยตามน้ำขึ้นมาที่บรมราชวังเดิมท่านประทับอยู่ใจกลางกรุงสุโขทัย
นะครับ ครับ
เป็นพระที่พระเจ้าลิไทยเนี่ยสร้างหล่อขึ้นมาเป็นพระประจำเมืองสุโขทัย
ครับ
ๆครับ
อยู่กึ่งกลางสุโขทัยเหมือนกับที่ท่านประดิษฐานอยู่ที่เนี้ยเป็น
อ๋อ
กึ่งกลางกรุงเทพ
กึ่งกลางกรุงเทพนี่แหละฐานะ
อ๋อ
อืม
เดียวกัน
ค่ะ
ครับ
พอท่านเลื่อนลงแพมาขึ้นที่บรมราชวัง
ครับ
นะตรงประตูท่าช้างเข้าประตูไม่ได้เพราะใหญ่มาก
ฮะ
ก็ต้องทุบกำแพงแต่ว่าเดิมเนี่ยริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงบรมราชวังเนี่ย
ครับ
เกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยมีกำแพงล้อมหมด
อืม
แล้วมีประตูเมืองด้วยติดกับแต่ปัจจุบันนี้เราไม่เห็นแล้วท่านก็ทุบกำแพงด้านหนึ่งออกแล้วก็อัญเชิญหลวงพ่อพระศรีขึ้นมาแล้วก็ลากชักลากมาชะลอมาทางที่พระศรีศากยมุนีเสด็จผ่านมานั้นปัจจุบันนี้เราเรียกว่าท่าพระ
ครับ อืม
อืม
มหาวิทยาลัยศิลปากรที่อยู่ตรงนั้นเรียกว่าวังท่าพระมหาวิทยาลัยวังท่า
ค่ะ
สืบเนื่องจากชื่อนั้นมาจากท่านนี่แหละ
พระ หลวงพ่อพระศรีองค์นี้
ท่าพระก็คือพระ
เป็นท่าที่
พระ
เป็น
พระ
องค์นี้
ท่า
ท่าของ
แหละนะ
ท่าพระ
องค์นี้
พระ
ศรีอ่าใช่
ขึ้นมา
รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงมีพระราชศรัทธามากจนถอดฉลองพระบาทเข้ากระบวนเสด็จเดินตามหลวงพ่อพระศรีมา
ฮะ
จนถึงหน้าวัดสุทัศน์นี้ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนั้นท่านก็
อืม
สร้างฐานของพระวิหารนี้ขึ้นมา
ครับ
ครับ
แล้วก็อัญเชิญพระศรีศากยมุนีเนี่ยขึ้นประดิษฐานแต่ว่ารัชกาลของพระองค์ก็สิ้นสุดลง
อ๋
ครับ
อืม
เพียงแต่ว่ายก
อ
พระศรีขึ้นเท่านั้นเองพระองค์มีพระราชดำรัสว่าสิ้นธุระแล้วพระองค์ออกพระโอษฐ์ว่าสิ้นธุระของพระองค์แล้วหมายความว่าอะไร
อืม
อ๋อ
หมายความว่าต่อไปก็เป็นพระราชภาระของรัชกาลที่สองที่สามต่อไป
อืม
ค่ะ
นั้นวัดนี้สถาปนาขึ้นเมื่อพศสองพันสามร้อยห้าสิบ พระศรีศากยมุนีเสด็จมาถึงที่นี่ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
หลังจากนั้นอีกหนึ่งปี
ครับผมฟังแล้วก็
ท่านการมาของท่านเนี่ยทำให้มีวัดวัด
วัน
การ
นี้
นี้เกิดขึ้น
การมาของท่านเนี่ยทำให้มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะในตำนานนะ
อืม
ค่ะ
ท่าพระ
มีชื่อท่าพระ
อ่า
ใช
<laughs> มีท่าพระ
ต้องต้อ่ง ต้องทุบกำแพงเข้าไม่ได้
อ่า
คนท่าพระเนี่ยต้องทราบเลยนะ
ไม่ไหว ไม่แต่คนนี้มันน่าสงสัยว่าเอ๊ะแล้วท่านเนี่ย
ฮะ
วิธีอะไรยกท่านได้ขึ้นไปขนาดนี้
น่า
โอ้โหหนักนะเนี่ยและส่วนฐานเดิมท่านอยู่ไหนฮะก็ยังอยู่ที่
เนาะ น่าสงสาร
ยังอยู่ที่สุโขทัย
สุโขทัย
สุโขทัย
สุโขทัยสุโขทัย
อืมครับพระอาจารย์โอ้
ค่ะ
อ่า
โหก็ได้ทราบที่มานะ
อืม
ตื่นตาตื่นใจ
ใช่ค่ะพระอาจารย์คะหลิวมีอะไรสอบถามนิดนึงหลิวทราบมาว่าที่เนี่ยเป็นวัดประจำของรัชกาลที่แปดเหมือนกันหลิวอยากจะรู้ว่าเอ่อมีอะไรเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่แปดด้วยไหมคะ
อืม ถูกต้อง ถ้าเราจะสังเกตจะเห็นสองอย่าง
ครับ
มีสิ่งสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับในหลวงรัชกาลที่แปดอยู่สองอย่างคือหนึ่งเมื่อเราเข้ามาที่พระวิหารที่หน้าประตูวัดเนี่ยนะเราจะเห็นพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาล
ค่ะ
ครับอยู่ด้าน
ที่แปด
อ่า
โน้น
บรมราชานุสาวรีย์เนี่ยประดิษฐานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
เก้า ท่านเสด็จมาเปิด
อ
อ๋อื
ม
แต่ก็บรมราชานุสาวรีย์เนี่ยมีความสำคัญนะเพราะว่าทุกๆวันที่ เก้า มิถุนาเป็นวันคล้ายวันสวรรคตเนี่ยจะมีพระราชพิธีพระเจ้าแผ่นดินก็จะเสด็จมาสักการะบรมราชานุสาวรีย์ก่อน
ครับ อ๋อ
อืม
ที่จะมีพระราชพิธีในวังหนึ่งวัน
เออ
แต่ว่าที่เราขึ้นมาบนนี้
อ๋อ
ครับ
ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนจะอาจจะไม่รู้แต่วันนี้จะบอกพี่จะบอก
อา
ครับ
ครับ
ก็คือที่พระศรีสักยมุนีที่ห้อยลงมาตรงฐานเป็นรูปผ้าเรียกว่าผ้าทิพย์เห็นไหมจะมีกระจกสี
ครับ ครับน้ำเงิน
สีน้ำเงินอยู่นั้นเรียกว่าผ้าทิพย์
ฮะ
ที่ฐานนั้นตรงนั้นเป็นที่บรรจุพระบรมราชสรีรังคาร
ค่ะ อ๋อ
พระบรมราชสรีรังคารหมายถึงผู้ภาษาบ้านก็คือเท่ากระดูกไม่ใช่พระบรมอัฐินะ
ฮะ
อ๋อ ๆเถ้ากระดูก
พระบรมอัฐิก็จะประดิษฐานที่พระบรมราชวัง
ครับ
ครับ
ส่วนที่เหลือเรียกว่าเท่ากระดูกหรือว่าพระบรมราชสรีรังคารเนี่ยก็จะมาบรรจุไว้ที่นี่
ของ
โดยพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้าเนี่ยเสด็จมาบรรจุพระบรมราชสรีรังคารรัชกาลที่แปดไว้ที่พระทิพย์นี้เพราะฉะนั้น
อืม
ว้าว
วัดนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปด
ครับ
ครับ
เวลาเราขึ้นมากราบพระศรีสักยมุนีเนี่ยหมายความว่าเราได้ถวายสักการะหรือว่ากราบพระบรมราชสรีรังคารรัชกาลที่แปดด้วย
ค่ะ ก็จะได้กราบ อา
โอ้ นี่ไง
อ่ารัชกาลที่
ว้
นี่ไง
แปดด้วย
าว
ถึงบอกไงว่า
ถ้าเราจำ
ถึงถึงเป็นวัดประจำรัชกาล
ถ้าเราถ้าเราศึกษา
ครับ
พระราชประวัติเราจะทราบว่าท่านครองราชย์อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ไม่มาก
ครับ
สั้นครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงเวลาที่ครองราชย์อยู่นั้นน่ะตรงกับเจ้าวาดวัดสุทัศน์คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแพรพระองค์ที่สี่เป็นเจ้าวาดวัดสุทัศน์องค์สี่เป็นสมเด็จพระสังฆราชในสมัยเดียวกัน
อื
รัชกาลที่แปดเนี่ยสถาปนาเจ้าวาดวัดสุทัศน์คือสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช
ม ครับ
วัดสุทัศน์เนี่ยรัชกาลที่แปดไม่ได้ทรงสร้างแต่ว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่แปด
ครับ อืม
ด้วยสาเหตุที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งเลยนะจะบอกไว้ก็คือว่าในสมัยที่ยังทรงพระชนอยู่เนี่ย
ครับ
เสด็จ มาเยี่ยมวัดสุทัศน์ ก็มีรับสั่งว่าที่นี่สงบเงียบน่าอยู่จริง
อืม
นี่เป็นพระราชดำรัสขออัญเชิญมานะ ที่นี่สงบเงียบน่าอยู่จริง เมื่อท่านสวรรคตลงแล้วทางการโดยพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้าก็ทรงพระราชดำริ ถึงข้อนี้ ก็จึงอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารมาประทับที่นี่ให้สมกับพระราชประสงค์ของพระองค์ว่าที่นี่สงบเงียบน่าอยู่จริง
โอ้โห
อ๋อ
จึงเป็นวัดประจำรัชกาลที่แปดแต่บัดนั้นมา
ท่านได้ท่านได้พูดเอาไว้
ท่านได้ตรัสเอาไว้
นะครับนะฮะโอ้โหเป็นเป็นเป็นความทรงจำที่ชาวไทยมีต่อในหลวงรัชกาลที่แปด
นะครับก็ ครับ
จริงๆไม่มากเพราะว่าท่านครองราชย์อยู่ไม่นาน
ครับ
ไม่นาน
ช่วงเวลาสั้นๆ
นะครับนะฮะแต่ว่านี่คือเรื่องราวที่ไม่มีใครรู้เลย
ก็นึกถึงท่านก็มากราบนะครับ
ค่ะ
ที่นี่ที่นี่ที่วัด
พระประธานที่นี่ก็เหมือนได้ได้กราบพระองค์ท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะพาเราไปดู
ในนี้ยังมีอะไรน่าสนใจอีกไหม
ด้านหลัง
มีอีกหลายอย่าง
ครับ
มีอีกหลายอย่าง
เชิญเลยครับ
อา
เดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไป
ได้ครับ
ครับ
ได้
พระอาจารย์ครับด้าน
จะพาไปดูเมื่อกี้
ด้าน
ครับ
ที่บอกว่าสำคัญไม่แพ้กัน
หลัง ครับ
ค่ะ
คือภาพสลักนูนต่ำอยู่นี่
ภาพนี้นะฮะ
สมัยทวารวดี
ครับ
นี้ได้มายังไงครับอาจารย์
ภาพ ภาพสลักนูนต่ำเหล่านี้เป็นของสมัยทวารวดีเป็นศิลานะรัชกาลที่หนึ่งก็เอาลงมาจากสุโขทัยแต่ก่อนจะไปอยู่สุโขทัยเนี่ยจะอยู่ที่นครปฐมเป็นชิ้นเดียวที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยในลักษณะกายภาพของเขาเนี่ยเป็นศิลาแท่งเดียวแต่ว่าเวลาอัญเชิญมาที่เนี่ยก็เอามาผนึกไว้ด้านหลังเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องกับหลวงพ่อ
อืม ครับ ครับ
ครับ
พระศรีแล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องกับวิหารแห่งนี้
ครับ
เราเห็นภาพจำหลักเห็นไหมจะมีแบ่งเป็นสองส่วนส่วนนั้นด้านบนสุดเป็นภาพปางพระพุทธเจ้าเสด็จไปเทศนาโปรดพระมารดาที่สวรรค์ชั้น
ดาวดึงส์
ดาวดึงส์นี่ไม่ได้เรียนพุทธศาสนามา
ครับผมก็เดาฮะ
ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับผม
วิหารนี้ตอนแรกพระอาจารย์บอกว่าเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเนี่ย
ก็เลยเกี่ยวข้อง
ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ปุ๊บอย่าลืมทัก
อ๋อ ครับ
อ่า
ครับ
ทำไมฮะ
นี่ใครเรียนวิชาพุทธศาสนามาช่วยบอกหน่อยว่าพระห้าองค์นี้เรียกว่าอะไร
แต่ละ แต่แต่ละท่านเป็น เอางั้นดันเข้าไปเลยใครเรียน
โอ้โห
ปัญจ
พี่แท่งครับ
ปัญจอะไร
วัคคีแล้ว
ยากแล้ว
ปัญจวัคคีย์ไม่ใช่ปัญจะ
โอ้ยเก่ง
โอ้นี่หลิว
มีพระมหากัสสปะพระโมคคัลลา
อานนท์
อ่า
นะพระอัสสชิเนี่ยห้าองค์เนี่ยนะเป็นพระสาวกยุคแรกๆที่ตามพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
ออกบวชบำเพ็ญทุกขกิริยา
ถามฮะทำไมท่าน
ทำท่าทาง
อ
องค์ไหนองค์ไหน่
ท่านเป็นอย่างนี้เออ
ามันต้องถามแบบนี้
ทำไมท่านเอกเขนกมากเลยฮะองค์นี้นี่นี่องค์อะไรฮะ
ท่านเอกเขนก ภาษาพระอาจารย์เรียกว่าเตะท่า
เตะท่า
ฮะ
ไป
ไม่เตะมากครับ
ดูแต่ละองค์เนี่ยไม่เรียบร้อยเลย
อ่ามี ครับ
ท่านทรมานใช่ไหมฮะนี่คือทำทุกขกิริยาอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็ว่ากันไปแต่ว่าพระอาจารย์จะอธิบายอย่างนี้ว่าพระพุทธรูปห้าพระพระสาวกห้าองค์เนี้ยตามพระพุทธเจ้าออกบวชคำว่าออกบวชพระพุทธเจ้าคือไปบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ในป่าถ้ามีความเชื่อว่าต้อง
เออ ครับ
อดอาหาร
บำเพ็ญทุกขกิริยา
อืม
อืม
ต้องอด
ต้องทำตัวให้ลำบากอ่ะกัดลิ้นกัดอะไรอดอาหาร
อ๋อถึงจะพบ
ใช่
ถึงจะพบ
ค้นพบทางออก
ด้วยความเพียรด้วยความเพียรแต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราไปถึงตรงนั้นไหมไม่
อืม
ไม่
พระพุทธเจ้ากลับลงมาที่ทางสายกลางเลิกทำ
ท่านเปลี่ยน
ทุกขกิริยา
ทุก ทุกขกิริยามานั่งสมาธิใช่ไหม
อืม
ครับ
ครับ
สาวกห้าองค์นี้ก็เลย
ต่อต้าน
ถอดใจต่อต้านถอดใจไม่เชื่อถือไม่นับถือเจ้าชายสิทธัตถะแล้ว
อยู่ครั้งหนึ่ง ค่ะ
อืม
พากันหนีออกไป
ครับ
แล้วก็ปรึกษากันว่าถ้าเจ้าชายสิทธัตถะมาเราจะไม่เคารพเหมือนเดิม
อ่า
เราจะไม่ให้ความเคารพเพราะว่าเนี่ยขาดความเพียร
ครับ
อืม
ไม่บรรลุเป็นพระเจ้าแน่นอน
อืม
นี่ก็คือแสดงอากัปกิริยาตอนที่พระพุทธเจ้าไปโปรดเมื่อบรรลุธรรมแล้ว
โอ
ท่านเข้าใจว่าพระพุทธเจ้ายังไม่เป็นยังไม่เป็นพระพุทธเจ้านี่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 
้
คือ
นี่คือท่าที่เจอ
คือท่าทางที่ไม่เคารพ
อ่า
นะพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ครับ
ใช่
หลังจากที่แบบ ออกแยกตัวออกมาแล้ว
อ่าใช่ใช่
ครับครับครับ
แล้วพอพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่าน
เทศนา
ถูกต้อง
บรรลุแล้วท่านก็เลยจะมาโปรดว่าเราเจอทางแล้วนะ
บรรลุแล้ว ก็มาโปรดอ่ามาโปรดมาโปรด
แต่ว่าทั้งทั้งห้าท่านเนี่ย
เนี่ยยังไม่เชื่อ
อ่ายังไม่เชื่อยังไม่เชื่อใช่ใช่แต่ว่า
ทำกิริยาอย่างนี้ใส่พระพุทธเจ้า เตะท่าใส่
แต่ว่าในพุทธประวัติบอกว่าพอพุทธเจ้าตรัส
แอคแอค
แอะแอะ
ธรรมะแล้วก็เชื่อ
ครับ
อ่า
เชื่อแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนา
พอตอบทุกอย่างได้
ถูกต้อง
ซึ้ง
อยู่
ลึก
ถูกไหม
อยู่ใน
ซึ้ง
แล้วท่านก็อยู่ในบทสวดธรรมจักรด้วยไหม
ครับ
ใช่ใช่
ซึ้งในรถประทับนี่อ้าว
เอาหลิวสวดให้ฟังดิ
โอเอวัมเม
สวดแข่งกับสวดแข่งพระอาจารย์นะ
เฮ้ย
สุตัง
<laughs> สวดได้
เสือได้
สวดได้อ่ะ
ไม่แค่รู้ก็เก่งแล้ว
อ่า
ถือว่าเป็นเป็นชาวพุทธที่สุดยอดแล้วนะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เออ
นะ
เป็นคนเข้าวัดไงพวกเราไม่เข้าวัด
แค่รู้ก็เก่ง
ครับ
ผมผมผมมาทุกคืนฮะ
อ่า
พี่แท่งนี่มาทุกคืน
มาหน้าวัดนะฮะ
วน วนอยู่รอบวัดเนี่ยฮะ
มาดูมาดูเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งฮะพระอาจารย์
อ่าอ่าอ่า
เรื่องอะไร
เปรต
อยากรู้มากเลยนะเปรตอ่าอยาก
อันนี้อยากรู้มาก
อยากรู้
รู้เปรต
เปรตวัดสุทัศน์นี่ยัง
จริง
อ่าอ่า
ไงฮะ
แร้งวัดสะเกต
อ่าอ่า
เราไปดูมาแล้ว
เปรต
อ่า
แล้ว
แต่เปรตวัดสุทัศน์เนี่ยยังเป็นคำถามอยู่ว่า
แรงวัดสะเกตเนี่ยชัดเจนมันมีเรื่องมา
อ่า
มีโรคหา
แล้วมันเป็นจริง
แล้วเจอแรงไหม
ครับ
ไม่เจอแล้วสมัยนี้
ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วฮะ
แต่มาที่นี่จะเจอเปรต
แต่มีมีมีเจอ
เออ
มาที่นี่จะเจอเปรต
เออเจอนะฮะ
เจอ มีแรงเป็นรูปปั้นอยู่
มีเป็นรูปปั้นอยู่
แต่ที่นี่มีเปรตจริง
มีเปรตจริง
ทุกวันนี้ยังมีอยู่
มี
แล้วมากลางคืนไม่เห็นเหรอ
อ่า
ไม่เห็น เห็นแต่แก๊งมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
<laughs> ไปเดี๋ยวพาไปดูเปรตเดี๋ยวพาไปดูเปรตให้
ตรงเสาชิงช้า
เออ
สมใจ
ฮะ
อ่า ถึงมาแล้ว
พระอาจารย์ครับ พาพวกเรามาดูเปรต
ใช่มาดูเปรต
บริเวณนี้มี
ลองมองดูก็แล้วกัน
ครับ
บนเสา
ฮะ
อ่าบนเสา
ผมเห็นครับนู่น
เห็นยัง
นอนอยู่ตัวสีเทาๆขวางอยู่
นั่นแหละนั่นแหละ
หนูขอ
เห็นแล
เห็น้ไหม
วอ๋
น้องหลิวเห็นไหม
นอนยาว
ตัวเทาๆ
อเห็นแล้วฮะ
ม
อ่า
พระอาจารย์ที่นอนอยู่นั่นนะฮะ
ี มีพระ
นั่นแหละเปรตนั่น
ภิกษุ
อ๋อ
แหละเปรตนั่นแหละ
กำลังทำอะไรไม่รู้
อ๋
อุ้ม
ป้อนอาหาร
อ
เหมือนเหมือนเทน้ำเหรอ
ป้อนอาหารให้
เรา
หรืออะไร
ที่
สมัยเราเด็กๆถึงปัจจุบันนี้เวลาเราพูดว่าเปรตคือเปรตตัวยาว
ป้อนอาหาร เปรตเนี่ย
ค่ะ
สูง
ตามตามความเชื่อเนี่ยปากเขาจะเล็กเท่ารู
อ่าอ่า
เท่าลูกเข็ม
เข็ม
อืม
มือใหญ่เท่าใบลาน
จริงๆนะเปรตเนี่ยคำว่าเปรตเนี่ยหมายถึงคนที่ตายไปแล้วเปตะเป็นภาษาบาลี
ครับ ครับ
เราตายไปแล้วเป็นเปรตหมดแหละแต่ว่าเปรตเนี่ยคำว่าเปรตเนี่ยหมายถึงอีกลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งหมายความว่าคนที่ตายไปแล้วแต่ว่าทำความ
อ้าว
ชั่วไว้มาก
อื
อ่า
อ่าไม่ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นมนุษย์
ม ครับ
แต่ว่าไปเกิดเป็นสัตว์นรกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าเปรต
ฮะ
อ่าก็มีร่างกายรูปพรรณสันฐานเนี่ยต่างๆกันไม่ใช่เฉพาะตัวยาวสูง
อ๋อครับ
นะเป็นสัตว์เป็นหัวเป็นสัตว์ชนิดต่างๆตัวเป็นงูหัวเป็นหมูอะไรก็มีมากมาย
อืม
นั่นคือเปรต
แล้วแต่ นั่นคือเปรตนั่นคือเปรตทั้งสิ้นแ
ทั้งสิ้น
ครับ
ต่เปรตที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะ ชื่อว่ากุญจิกะสุรเปรตแปลว่าเปรตปากเท่ารูเข็ม
อ่า
อ่า
ตัวเนี้ยนะ
ใช่
อ๋อฮะ
อ่า
เปรตตัวเนี้ยนะ มานอนขอส่วนบุญขออาหารเขากินอะไรไม่ได้เขากินเลือดกินหนอนหนองตัวเองอ่ะแต่ว่า
อ่ะ ฮะ อ่า
อ๋อ
เปรตตัวนี้กระหายน้ำมาก
อืม
อืม
ค่ะ
เนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้าออกบิณฑบาต
ครับ
ก็ช่วยกันก็มาเจอก็ช่วยกันตักน้ำหยอดไปที่ปากเห็นไหมมีบาตรนั่นนะบาตรนะท่านตักน้ำนะ
ครับ อ๋อนั่นที่เทลงไปนั่นคือน้ำ
อ่าแต่ปรากฏว่าน้ำก็ไม่เข้าไปในปากด้วยอกุศล
อืม
อ๋อ
กรรมเขาบังเอาไว้
ค่ะ
อืม
ครับ
เปรตประเภทนี้ก็คือคนที่ทำกรรมชั่วด้วยด้วยวาจาเป็นส่วนมาก
อืม
นะ
โอ้เดี๋ยวนี้นะที่ในออนไลน์ใช่ไหมฮะเวลาแชทกันเขียนกันว่ากันเนี่ยแรงๆเนี่ย
อ่า
<laughs> ระวังนะ
ระวังนะจะเป็นเปรต
อ่า
วัดสุทัศน์มา
นิ้วจะเล็กๆนิ้วจะเล็ก
เปรตชื่ออะไรนะฮะเปรตอะไรนะตัวนี้
กุญจิกะสุรเปรต
ๆพิมพ์อะไรไม่ได้
ระวังจะเปรตเป็นกุญจิกะสุนจิเปรต
อุนเออปุนจิ
แต่แต่คนคนคนไทยเนี่ย
ชื่อแต่ละ องค์นี่ยากจริง
แต่แต่คนไทยเราเนี่ยไม่ตายก็เป็นเปรตได้นะ
อุนจิ
ทำไมฮะ
เหมือนเมื่อกี้ที่บอกอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกไอ้เปรต
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
เรียกไอ้เปรต
อก็ ก็เป็นคำ
พระอาจารย์หลอกชมผมอีกแล้ว
ตอนมัธยมผมก็ด่าเพื่อนลักษณะนี้แหละฮะ
อ่า นั่นแหละ
ฮะ
ไอ้เปรต
อันนี้นี่นี่เปรตคำที่คุณหนุ่มพูดว่าแรงวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์เนี่ย
เออ
ครับครับ
ครับ
อ่า
จริงๆเขามี ถ้าภาษาสมัยนี้เรียกว่าสโลแกนเมื่อก่อนเรียกว่าสโลกคือคำขวัญเนี่ย
สโล
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ยักษ์วัดแจ้ง
ยักษ์วัดแจ้ง
ครับ
แรงวัดสะเกต
โอเค
อืม
เปรตวัดสุทัศน์
ครับ
แล้วก็หมาวัดระฆัง
อ่า
อ่า
คือเป็นสัญลักษณ์เด่นๆที่ทำให้คนรู้จัก
แล้วหมาวัดระฆังคืออะไร
ทำไมต้อง
หมาวัดระฆังคือวัดระฆังเลี้ยงหมาเยอะสมัย
พี่
หมายอ๋
อ๋
โบราณ
อ
อ
แต่
เอา
ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหากับวัดระฆังใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ไม่ ไม่
เดี๋ยวก็ดูอะไรดูรายการนี้อยู่
ไม่ใช่เป็นคำขวัญโบราณ
เพื่อน
อ๋
พอพูดปุ๊บก็
อ๋อ
อ
รู้เลยว่านี่คือ
ฮะ
แรงวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์หมาวัด
สถานที่ท่องเที่ยวแรงวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์
มาวัดละครั้ง
ระฆัง
ยักษ์วัดแจ้งแรงวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์หมาวัดระฆัง
เป็นสร้างมาแล้วอ่
สี่วัด
ครับแต่
า
สมัยก่อนเนี่ยไม่มีโซเชียลไม่มีหนังสือหนังหา
ฮะ ครับ
ไอ้ภาพจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยเป็นสื่อการสอนพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ไม่มีที่ไหนที่จะวาดภาพเปรตจริงๆภาพเปรตนี่เราเรียกว่าภาพนรกภูมิ
ครับ
ครับ
บนเสาพระวิหารหลวงเนี่ยแสดงโลกทั้งสามคือโลกของเรา
ครับ ครับ
แล้วก็โลกสวรรค์แล้วก็โลกนรกเพราะนั้นมันจะก็ประดับประดาไปด้วยเรื่องราวของสวรรค์
ค่ะ
ทั้ง
นั่น
นรกแล้วก็โลกถูกต้องถูกต้อง
สวยงามทั้งตักเตือนเรื่องเรื่องความดีความไม่ดี
ครับ
ถูกต้อง
อ่า
ให้เราได้
ถูก
ไม่
พึงระลึกไว้
ถูกต้อง
อืม
นะครับนั่นคือจิตรกรรมนะฮะฝาผนังทั้งหมดเนี่ย
หลวงพี่ครับเปรตวัดสุทัศน์เนี่ยมาจากภาพจิตรกรรม
อืม
ภาพนี้
ฝาผนังภาพนี้
เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้เป็นหลักฐานที่เราจับต้อง
สิ่งที่จับต้องไม่ได้ก็คือที่ลือๆกันว่ามี
อ๋อ
ที่ลือกันว่า
ยืนอยู่หน้าวัด
มีมียืน
อ่าอันนั้นต้องเห็นด้วยเฉพาะตาตนเอง
กลางค่ำกลางคืน อ๋อพระอาจารย์
อ่า ถ้าถามว่าพระอาจารย์เคยเห็นไหมพระอาจารย์ก็เรียนมาก็รู้ว่ามีแต่ว่าพระอาจารย์ไม่เคยเห็น
อันนั้น
อ๋อ
ตาใครตามันละ
อ๋อ
ตาใครตามัน
คราวนี้
เออ
ไม่แน่อาจจะไปเห็นเสาชิงช้า
อ่า
ครับ
ดึกๆแล้วก็เข้าใจผิด
หรือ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 
หรือมีตำนานเรื่องนี้พระอาจารย์
บางคนก็บอกว่าเสาชิงช้าเนี่ยเป็นคำเปรียบเปย
อ่า
อ๋
เสาชิงช้าเพราะสูงสูงเหมือน
เพราะว่าสูง
อ
เปรตมันไม่จริง
ครับ
นะครับแต่ที่เห็นด้วยเป็นรูปธรรมเนี่ยคือสิ่งนี้แหละ
เออไม่จริง อ่า
นะฮะ
ที่ว่าเป็นเปรตวัดสุทัศน์
อืมอืม
ครับผม
นะครับก็เพราะว่ามีภาพนี้แหละที่อยู่นะเสาด้านในสุด
ครับ ครับ
นะครับก็เลยเป็นที่มาของเปรตวัดสุทัศน์
ค่ะ
ถ้าอยากมาดูเปรตวัดสุทัศน์ก็
นี่
ก็มาดูที่นี่มาดูที่นี่
นี่เลยนะฮะในวิหารนะครับ
ครับ
อยู่ที่นี่
พระอาจารย์ครับในโบสถ์ที่ยาวที่สุดของประเทศไทยเนี่ยเห็นมีพระประธานที่งดงามมากเลย
อืม งดงามแล้วก็สำคัญด้วย
พระประธานองค์นี้ มีที่มาอย่างไรครับ
อ่าสำคัญก็คือว่า เราดังที่เราทราบกันนะ
ครับ
ว่าพระอารามทั่วกรุงเทพเนี่ยรัชกาลที่สามเนี่ยสร้างซะโดยมาก
ครับ ครับ
รุ่งเรืองที่สุดในยุครัชกาลที่สามพระพุทธรูปหลายๆองค์ก็รัชกาลที่สามก็ทรงหล่อ
ครับ
หลายองค์องค์นี้มีพระนามว่าพระพุทธตรีโลกเชษฐ์
ครับ
อืม
รัชกาลที่สามหล่อในสมัยยังทรงมีพระชนอยู่ องค์ใหญ่ที่สุดตลอดพระชนชีพที่เคยทรงหล่อพระมา
โอ้
พระพุทธตรีโลกเชษฐ์นี่นะพอดีว่าบ้านเมืองเราตอนนั้นได้ค้นพบเมืองแร่
สวย ครับ
ที่เมืองจันทึกเมืองแร่ทองแดง
ครับ ครับ
ก็ทำให้ร่ำรวยแร่สินแร่
เมืองจันทึกอยู่ไหนฮะตอนนี้
ใช่ก็อยู่ที่โคราชนครราชสีมาอำเภอจันทึก
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละเมือง
ครับ
เออ
เมืองจันทึก
ครับ
อืม คือพระพุทธตรีโลกเชษฐ์เนี่ยเป็นพระพุทธรูปองค์ที่สองมีความสำคัญรองลงมาจากพระศรีสักยมุนีที่เราไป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 สักการะมาแล้วใช่ชื่อของจองกันนะพระศรีสักยมุนีและพระพุทธตรีโลกเชษฐ์
ครับ ในวิหารครับ
ครับ
อืม
เวลาเราเข้ามาที่โบสถ์นี้แล้วนอกจากมาสักการะพระตรีโลกเชษฐ์แล้ว
ครับ
เราก็จะเห็นหลังโต๊ะหมู่เนี่ยจริงๆเดินเข้าไปได้ใครที่มาเที่ยวชมก็สามารถเดินเข้าไปได้จะเห็นรูปปั้นพระพุทธรูป
ค่ะ
เป็นเป็นพระสาวกแปดสิบองค์เราเรียกว่าพระ อสีติมหาสาวกคือจำลองพระเถระสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่เป็นพระมหาสาวกในยุคแรกๆแปดสิบองค์
ครับ
เพราะอะไรถึงมีเยอะขนาดนี้คะพระอาจารย์
สมัย ก็หลังจากที่พระพุทธเจ้าเผยแผ่พุทธศาสนาในยุคแรกๆเนี่ยเราเรียกว่าพระเถระผู้ใหญ่ที่ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า
ครับ
ค่ะ
ที่มีชื่อปรากฏอยู่ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาเนี่ยแปดสิบองค์เป็นพระอรหันต์
ครับ
อ๋อ
แล้วทุกองค์เนี่ยก็จะจารึกชื่อไว้ที่ฐานของท่านทุกๆองค์
ที่นี่ฮะ
อ่าใช่
อ๋
อ๋อ
ที่ชายสังกติเดิมเนี่ยไม่มีเมื่อ
อ
เพิ่งมามีเมื่อสมัยไหนครับ
กี้บอกว่า วัดสุทัศน์โบสถ์ยาวที่สุดใช่ไหม
ครับ
ให้นึกภาพว่าเดิมไม่มีฐานพระศรีติมหาสาวกนี่ยาวมากมาเมื่อสมัยรัชกาลที่สี่ท่านทรงชะลอเอาพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งจากวัดสุทัศน์เนี่ยชื่อพระศาสดาไปไว้ที่พระวิหารวัดบวรนิเวศท่านก็เลยผาติกรรมภาษาพระเรียกผาติกรรมคือแลกเปลี่ยนแต่ว่าให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยคือการผาติกรรมก็คือต้องมีทำอะไรทดแทนคืนท่านก็ทรงรับสั่งให้ปั้นรูปพระอสีติมหาสาวก
เป็นเงิน ค่ะ
อ๋อแปดสิบองค์เนี่ยแหละฮะ
ขึ้นมาแทนแปดสิบองค์ขึ้นขึ้นมาแทนพุทธรูปองค์นั้น
นี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
รัชกาลที่สี่รัชกาล
ครับ
ที่เราเห็นเนี่ยแหละฮะโอ้
ที่สี่ใช่ แล้วไม่ใช่หล่อจากโลหะไม่ได้สลักจากศิลาแต่เป็นการปั้นปูนแล้วก็เขียนสี
ครับ
เป็น ศิลปะที่เกิดขึ้นใหม่รัชกาลที่สี่
อืม
อ่า
อืม
แต่หลิวหลิวชอบตรงที่ว่าหลิวไม่เคยเห็นวัดไหนเลยอะมี
อ่า
เยอะขนาดนี้
มีน้อยมีน้อยมีน้อย
เหมือนครั้งแรกที่เคยเห็น
ปกติก็จะมีแค่
มีน้อยมีน้อย
ห้าองค์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กี่องค์ใช่ฮะ
ไม่เนื่องจากพื้นที่กว้าง
<laughs> อ่า
เยอะค่ะ
มากนะฮะจากองค์พระประธานมา
เรื่องราวก็คือเราจะเห็นพระพุทธรูปนั่งอยู่กลางฐานนั่นองค์หนึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วก็มีพระอสีติมหาสาวกเนี่ยนั่งล้อม
ครับ
ค่ะ
พระพุทธรูปพระองค์นั้นคือพระพุทธเจ้า
อ่า
ฮะ
แสดงเหตุการณ์ตอนที่พระสาวกฟังธรรม
ครับ
ครับ
เนี่ย
แล้วตรัสรู้
ก็คือตรงตอนนี้
อืม
ก็คือครบเลยแปดสิบแปดสิบองค์
ครบเลยแปดสิบองค์ พระอรหันต์ทั้งแปดสิบเนี่ยเราไหว้ที่นี่จบเลย
ครับ
เห็นว่าพระบางองค์เนี่ยมีกายสีดำด้วยทำไมมีกายสีดำอะคะ
แน่นอนเพราะว่าเขาปั้นจากบุคคลจริงในประวัติศาสตร์คนอินเดีย
ครับ
บางรูปก็มีผิวกายสีขาวบางรูปก็มีผิวกายสีดำเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อืม
เรื่องราวประวัติของแต่ละรูปเนี่ยจะถูกระบุไว้ในในคัมภีร์ว่าท่านมี
ว่าลักษณะแบบไหน
กายสีดำนะ
อืม
โดยมากก็จะมีชื่อที่มีคำว่ากาละแปลว่าดำ
อืม
อ๋อ
การุทายีพระอุทายีผู้มีผิวดำ
อ่า
ครับ
ถ้าใครชื่ออย่างนี้แล้วก็สีผิวก็ดำ
<laughs>
อ๋อ
ครับ
นอกจากโบสถ์
ครับ
วิหารที่เราไหว้พระประธานแล้ว
ครับ
อืม
ค่ะ
คนที่มาเที่ยววัดสุทัศน์มากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ลืมมาที่นี่
ครับ อย่า
ครับ
หลังโบสถ์
ลืม
ครับ
อืม
อย่าลืมมาที่นี่
หลังพระอุโบสถหลังพระ
นี่เลย
ค่ะ
อุโบสถ
เป็นสิ่งที่ผมชอบมากเพราะว่า
ไปดู
หนึ่ง
เป็นอะไรที่
ท้าวเวสสุวรรณ
สอง
อ่า
พระกิ่งใหญ่
ครับ
อู้
เราต้องไหว้ท่านไหนยังไงก่อนฮะ
ยอดเลย
ครับ
จริงๆต้องไหว้
พระกิ่งใหญ่
พระกริ่งก่อน
พระกิ่งใหญ่ก่อน
พระกิ่งใหญ่นะฮะ
ต้องไหว้พระก่อนต้องไหว้พระก่อน
ไล่ความสำคัญมานะครับ
ต้องต้องไหว้พระก่อน
ไปที่พระวิหาร
ครับ
อ่า
หลวงพ่อโต มาที่โบสถ์นะฮะ ไหว้พระประธาน
อ่า
แล้วก็อย่าลืมตรงนี้
มาไหว้พระกริ่ง
ครับ
พระกริ่งใหญ่
ใหญ่
พระกิ่งใหญ่พระกิ่งใหญ่
เนี่ยนะฮะเวลามาไหว้พระเก้าวัดน้องหลิวนะฮะอย่าลืมเรียงลำดับความสำคัญนะ
ค่ะ ว้าว
ต้องไปวิหารไปโบสถ์นะฮะแล้วก็มาไหว้พระกิ่งใหญ่นะครับอันนี้หลวงพี่ครับเวลาที่ญาติโยมมาขอพรพระกิ่งใหญ่
โบสถ์
อืม
เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะขอพรเรื่องอะไรครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพระกิ่งเนี่ยทั่วไปในประเทศไทยของเราเนี่ยมีต้นกำเนิดอย่างเดียวกัน
ครับ
คือรูปของพระกิ่งเนี่ยมาจากพระไภสัชคุรุ
ครับ
เป็นพระพุทธรูปปางหนึ่งของมหายานลัทธิมหายาน
ครับ
ซึ่งเผยแพร่มาทางจีนทิเบตแล้วก็เข้าเขมร
ครับ
ค่ะ
กัมพูชาแล้วก็เข้ามาที่ไทย
ครับ
นั้นหม้อน้ำที่ถืออยู่เนี่ยคือหม้อน้ำมนต์หรือว่ายา
อ๋อ
อืม
รักษาโรค
อ
เนี่ยนี่
อ๋
ืม
คือพระกิ่งเพราะนั้น
อ
คนที่มากราบไหว้พระกิ่งเนี่ยก็คือขอให้หายจากโรคาพาธโรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัย
อ๋อ
แล้วโดยความนิยมคนโบราณก็คือเวลาทำน้ำมนต์หรือว่าเสกน้ำมนต์ดื่มกินเนี่ยหรือยาเนี่ยจะเอาพระกิ่งที่เป็นองค์ห้อยคอเนี่ยแช่ลงไปในน้ำมนต์
อ๋อ
อ่า
อ่านั่นนั่นคือ
อื ม
นั่นนั่นก็คือเราทำกันมาตั้งแต่โบราณคือ
ครับ
หลักๆก็เรื่องสุขภาพ
พระกิ่ง อ่าเรื่อง
ค่ะ
นะครับ
สุขภาพ
แต่
อืม
อ่าแล้ว
สมัยนี้เขาแบบพระกริ่งก็คือความโด่งดังอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ก็ ก็ได้หลากหลายเพราะว่าพระพุทธคุณน่ะพระ
ค่ะ
ครับ
พุทธคุณก็เหมือนกับพระพุทธรูป
ชื่อท่านนั่นแหละ
อ่าพระพุทธคุณ
เนาะ
กริ่ง
คลิก
อ่า
หมายถึง
คลิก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 
กลิ่ง
เสียง
แล้วเวลาเราเขย่าเนี่ยก็จะได้ยินเสียงกรอกแกรกกรอกแกรก
นะครับ นี่ก็คือพระกริ่งใหญ่
กริ่งใหญ่
ฮะ
นะครับ มีบทสวดตรงนี้อย่า
พระกิ่งใหญ่
ครับ
ลืมนะฮะ เป็นอีกหนึ่งจุด
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมมาเนี่ย ต้องมากราบสักการะตรงนี้
ต้องมาตรงนี้ด้วย
แต่จริงๆแล้วลำดับให้ให้ดี
ครับ
ค่ะ
นะครับนะฮะ ต้องเข้า
วิห
วิหาร
วิหารก่อน
าร
อ่า
นะครับ
โบสถ์
โบสถ์
พระอุโบสถ
มาโบสถ์แล้วก็มานะ
ที่
พระกริ่ง
ฮะพระกริ่ง
พระกริ่งแล้วก็
พระกิ่ง
หลังจากนั้นก็จะไปอีกติแล้ว
เดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อ
อ๋อ
อ๋อ ด้านนี้ก่อน
บำเพ็ญทุกขกิริยาก่อน
พระกริ่งเสร็จแล้ว
อ๋อทางนี้
เราต้อง
แล้วก็
ก่อนฮะ
ไหว้พระพุทธ
หลวง
ทางนี้
ก่อนเราต้องไหว้
พ่อ
ก่อนนะครับ
พระพุทธก่อน
ครับ
ไหว้พระพุทธก่อนเห็นไหมเราเดินเวียนขวาเห็นไหม
ครับ
เราเดินมาเวียนขวา
โอ้นี่คือพระพุทธองค์ตอนที่ไปไปทำทุกกรกิริยา
อ่า พระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกขกิริยา
โอ้โห
นี่ไง สาวก
คนแถวนี้จะต้องมาไหว้
ครับ
บำเพ็ญทุกขกิริยาหมายความว่าไงหมายความว่าผ่านช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมานแล้วก็ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า นั้นการอธิษฐานขอพรต่อพระบำเพ็ญทุกขยาก็คือขอให้ผ่านพ้นเรื่อง
ช่วง
ความ
ที่
เวลาที่ยากเย็น
ทุกข์
ที่ยากเย็นสำหรับชีวิต
เป็นช่วงเวลาที่เหมาะ
โอ้เป็นความหมาย
อ่า
สม
ว้
ที่ดีมากเป็นความห
ที่สุด
าว
มายที่ดีมาก
องค์นี้ก็ไม่ใช่อายุน้อยๆนะสร้างใหม่การที่ห้านะ
สร้างก่อนบวช
โอ้
โอ้ร้อยกว่าปี
สองสี่ห้าเก้า
ครับ
โอ
สองสี่ห้าเก้า
้
สองสี่ห้าเก้า
โอ้โหนี่คืออยู่ที่นี่ที่วัดสุทัศน์นี่มานานเลยฮะ
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่
นี่คืออีกหนึ่งจุดที่ถ้ามาที่นี่ก็อย่าลืมนะครับมาสักการะบูชา
ท้าวเวสสุวรรณ
ญาติโยมที่มาไหว้พระก็จะเลยมาที่นี่กันทุกครั้ง
ครับ
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่โบราณถึงปัจจุบันก็มีความนับถือท่านว่าท่านช่วยคุ้มครอง
ครับ
ป้องกันพยันตรายโดยเฉพาะจากภูตผีปีศาจ
ครับ
เพราะว่าตามตำนานเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเทวดานะ
ครับ
ไม่ใช่ยักษ์นะเป็นเทวดาในหนึ่งในจตุโลกบาลแต่ว่าบริวารของท่านเนี่ยจะเป็นจำพวก
ครับ
ปีศาจยักษ์คนทันอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม
ครับ
ท่านก็จะคอยดูแลกำกับ
ฮะ ฮะ
นั้น
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศาลาการเปรียญนะฮะวัดสุทัศน์
ครับ
มีอีกหนึ่งหลวงพ่อสำคัญนะฮะที่ต้องมากราบไหว้เลยนั่นก็คือหลวงพ่อกลัดปิ่น
ต้องมาต้องมา
ครับ
ทำไมชื่อนี้ครับหลวงพี่
ก่อนอื่นขอแก้ข่าวให้หลวงพ่อก่อน หลวงพ่อชื่อว่าหลวงพ่อกักฝิ่นหลายๆคนไปพูดว่าหลวงพ่อท่านชื่อหลวงพ่อกากฝิ่น
<laughs> ออกเสียงผิด
กาก
นะ
อ๋อกลัก
ออกเสียงผิดแล้วก็ ออกเสียงผิดก็ทำให้เข้าใจผิดนะ
ต้องกลัก
ไม่ใช่กาก
ครับ
เออ
ไม่ใช่กาก
ไม่ใช่กากฝิ่นถ้ากากฝิ่นหมายถึงหมายหมายถึงฝิ่นตัวตัวฝิ่นแล้วมันเหลือเป็นกากกาก
กะลัก
ค่ะ
แต่ว่า
อันนี้คือกลัก
กลักหมายถึงกล่องหรือภาชนะสำหรับใส่ฝิ่น
อ่
ถ้าเป็นคนโบราณนิดนึง
อ่า
า
นะน้องหลิวทันหรือเปล่ากลักไม่ขีด
อ่า อ่าเวลาซื้อไม่ขีดนะเออไม่ขีดหนึ่งกลักเวลาเรียก
ไม่ทัน ไม่ใช่กล่องกับกลักเนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่ทัน
ที่เป็นลิ้น
นะใช่ไหมฮะหลวงพี่
เออ
ใช่ใช่
กลักนี่คือลิ้นชัก
ใช่ใช่
ลิ้นชักดึงออกมา
อย่างเงี้ยกลัก
อ่ากลัก
พอจะนึกออกค่ะ
อ่า
ถ้ากล่องเนี่ยเปิดฝา
ให้นึกถึงกลักไม่ขีดนั่นแหละ
อ่า ครับครับ
ทีนี้พระนามของท่านเนี่ยเต็มๆแล้วชื่อว่าพระพุทธเศรษฐมุนี
อืม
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 ไปคล้องจองกันสามองค์เมื่อกี้พระอาจารย์บอกให้ฟังแล้วพระศรีสักยมุนี
ครับ ศรีไสมุนี
พระพุทธตรีโลกเชษฐ์และพระเศรษฐมุนี
ครับ ครับ
พระนามลำลองท่านคือหลวงพ่อกักฝิ่นที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะ
ครับ
รัชกาลที่สามเนี่ยโปรดให้เลิกฝิ่นความมุ่งหมายก็เหมือนกับปัจจุบันเนี่ยที่เรามีกฎหมายห้ามใช้ยาเสพติดปราบปรามยาเสพติด
ครับ
ความมุ่งหมายในสมัยรัชกาลที่สามกับสมัยนี้ก็เหมือนกันเลยก็คือปราบปรามยาเสพติดเพราะว่าเห็นโทษภัยของยาเสพติดมีบันทึกเอาไว้ว่าทรงออกพระราชกำหนดให้กวาดล้างฝิ่นตั้งแต่หัวเมืองเหนือไปจนถึงตะกั่วป่าตะกั่วทุ่ง
ครับ อืม อืม ครับ
อืม
ได้ฝิ่นมาแล้วก็เอามาจับมาเผา
โอ
จับมาเผาที่พระบรมราชวังหน้าพระบรมราชวัง
้ ครับ
หน้าพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ทีนี้ก็เหลือภาชนะที่ใส่ฝิ่นก็จึงทรงเอากักฝิ่นเนี่ยมาหล่อเป็นพระพุทธรูปให้คนกราบไหว้โดย
โอ
ที่พระดำริว่าการที่
้
อย่างนี้นี่เอง
คนประพฤติชั่ว
ค่ะ
กลับเนื้อกลับตัว ย่อมกลายเป็นคนดีได้ฉันใด
ครับ
กลักฝิ่นซึ่งเป็นของ ที่ผิดกฎหมายไม่ดีเนี่ยเป็นของที่
ไม่ดี อืม
เลวร้ายในสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เอามาหลอมเป็นพระพุทธรูปกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของดีของประเสริฐทุกคนกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ
อ๋
ก็ฉันนั้น
อ้าว
เป็นนิยามของการกลับเนื้อกลับตัว
อ
โอ
จากสิ่งที่ไม่ดี
เยี่ยมเลย
ครับ
ให้เป็นสิ่งดีจากคนไม่ดีให้เป็นคนดี
เป็นสัจธรรมเข้าไปอีกนะฮะโอ้ดีจังเลยพี่แท่งเชิญก่อนเลยฮะเพราะ
อ่า
ดีมากๆ
พี่แท่งน่าจะ
เอาตามสบายนะตาม
เลย
น่าจะมีเรื่อง
สบายนะ
พี่แท่งมีดอกบัว
ขอเยอะ
อาจจะติดอะไรเยอะก็ขอนานหน่อยครับผม
เอานี่แหละครับหลวงพี่ ครับ
อืม
อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากเลยแล้วก็ เรียกว่าเป็นสิริมงคลมากถ้าได้มากราบไหว้นะครับนั่นก็คือหลวงพ่อดำ
หลวงพ่อดำ
หลวงพ่อดำนี่คือชื่อที่พวกเราเรียกกันนะครับ
อ่า พระนามจริงของท่านคือพระพุทธชัยสิริวัฒน์เนี่ยด้านบนเนี่ยองค์บนนี้เห็นไหม
ครับ ครับ
ครับ
ท่านมีพระวรากายผิวโลหะสีดำ
ฮะ
ครับ
เนี่ยเราก็เรียกลำลองว่าหลวงพ่อดำเป็นพระประจำพระองค์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยท่านไปพบ
องค์นี้มีที่มาไงครับหลวงพี่
หลวงพ่อองค์นี้ที่วัดวัดหนึ่งในสมัยที่ท่านไปตรวจการคณะสงฆ์
ครับ ครับ
ถูกหุ้มด้วยปูนท่านก็ขอมาบูรณะตอนบูรณะก็ปรากฏว่ากระเทาะปูนออกก็เป็นหลวงพ่อ
ครับ
ดำ
องค์นี้
เป็นพุทธรูปศิลปะสมัยเชียงแสน
ครับ
เวลาสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์เนี่ยท่านจะสร้างวัตถุมงคลที่ที่เราเรียกกันว่าพระกิ่งเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องอัญเชิญหลวงพ่อดำ
เป็นประธาน
เป็นประธานที่โต๊ะหมู่ทุกวันนี้สมเด็จพระสังฆราชแพรท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้ว
โอ้ ครับ
เวลาวัดมีการหล่อพระกิ่งก็จะต้องอัญเชิญหลวงพ่อดำลงไปมีสองนัยยะหนึ่งทำตามโบราณสองเปรียบเสมือนว่าเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแพรท่านยังประทับอยู่ในพิธีนั้นด้วย
ครับ
อืม
ก็เลยเป็นเหมือนพระพุทธรูปประจำพระองค์ท่านสมเด็จพระสังฆราชแพรไปเลย
อ่าถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง